วันนี้นะครับก็เป็นวันที่อ๊อฟเนี่ยได้มาร่วมงานกับพี่น้องนะครับนักร้องแกรมมี่โกลด์ยกค่ายเลยนะครับ แล้วก็วันนี้อ๊อฟก็มาถ่ายปฏิทินกันนะครับผมซึ่งเป็นวันที่สำคัญมากถ้าเกิดใครที่อยากได้ปฏิทินในปีใหม่นะครับร่วมกิจกรรมกันเข้ามาเยอะกับทางแฟนทีวีนะครับผม
และเพื่อเป็นการต้อนรับปี 2555 แฟนรายการท่านใดส่ง SMS มาที่เบอร์ 4242889 ในลำดับที่ 55 ไม่ว่าจะเป็นข้อความอะไรแบบไหนก็ได้ รับไปเลย ปฏิทินสวยๆ เท่ๆ จากแฟนทีวี ด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับ